มันก็พ่อเมียนละได้เนาะบักแหงลูกเขยน่ะมันไปจังใดล่ะ ตะเว้นคำเลยมึงไปนอนอยู่ไสล่ะมึงก็จังบ่ทันออกมาเมียนอยู่แหมนี่นี่นี่พอดีพอดีแล้วไดนี่แดดถึกนี่ พอดีเก็บเลยนี่นี่ โอ้บักอันนี้บ่ฮู้เวียกเจ้าของใด คันฝนมาห้ามนี่ก็แล้วเลยอีกแล้วนี่ตากอีก สิบปีก็บ่แล้วดอก โอ้ย กูน่ะเฮ็ดอยู่นี่ตากแดดตากนายกูหลดเมื่อยเลยเด้อกูสิหนีไปนอนก่อนอุ้ย นอนถามันก่อนจะข้าว อุ้ย กูก็เมื่อยกูเด้ แดดก็ขัวเด้บัดยามมันแดดนะ
งั้นละแม่ แต่นั้นคือฮ้อนแห้งแท้
นั่ง กูก็ว่ามันพ่ออันกูที่บักผัวมึงบักลูกเขยกูน่ะมันไปจังไดมันจังไดมันจังบ่ฮู้
มันก็ไปบ้านบ้านบ่ทันมาอยู่
โอ้ยแฮงแต่มืองานเขาเนาะกูว่ากล้องอยู่หันล่ะคือ อยู่ข้างงานเขานั่นล่ะมื้อนี้
พอเก็บแล้วบ่นี่
มันก็พอเก็บตีนางมันบ่ทันมาแหม่ ให้ให้ให้กูนอนเช้ามีแห้งก่อนเด้อ อันกูเมื่อยแห้งอยู่ไดกูกวดเขาอยู่หันว่างหันนี่แหม่ นาง อันไปเอาน้ำมาให้กูกินแหน่นาง
เนี่ยนะแม่ น้ำบ่
น้ำน้ำอยู่ดากอันอยู่ดากอันโลดข้าเจ้านั่นเด้อ กูกูหิวน้ำกูสินอนถามมึงเด้อ
โอ้ เออเออเออนั่นทาคอยนี่คอยไปเอาน้ำก่อน
ไปไปไป กูสินอนอยู่นี่แหละกูโอ้ย นอนอยู่น้ำแพนี่ล่ะ
เฮ้ย อันมานอนอยู่จังซี่กูล้างแค้นแม่เฒ่าแล้วคันแนวนี้ ได้โอกาสแล้ว
แห้งหอดแห้งเมื่อยเอ้า อีแม่ไปใส่ละบาดนี่บ่เอาน้ำมาให้กินไปใส่ล่ะ แม่ แม่
อ๋ออีหยังล่ะนางโอ้
เอ้า แล้วมานอนเฮ็ดหยังอยู่นี่นะแม่นี่
ย ผู้ใดล่ะมาปก ไผเล่าหยังมาปกกูก่อน
เอ้าข้อยสิไปฮู้บ่ข้อยกำลังลบมา
โอ้ย โอ้ยบักผากอันนั้นอีกบ่นางฮะ
ว่าข้อยบ่ฮู้แล้วข้อยกำลังลบมาเจ้าน้ำ
บักฮายำนั่นอีกแท้ๆล่ะนี่มันก็เฮ็ดแต่กูจังสี่ตีล่ะนางถ้ามึงมามาปลุกกูน่ะกูก็สิตายนะผากขะแยงปกกูนี่ตีล่ะ
โอ้ย
แล้วมันไปใส่ละเดียวนี่บักผากน่ะ
เอาข้อยสิไปฮู้บ่ข้อยบ่ได้พ้อมันได้ล่ะนี่
โอ้ยมันก็จะให้เฮ็ดอีกแล้วได้เด้อน่ะบักอันนี้แหม่ โอ้ย มันก็โพดอีหลีได้นางหัวมึงน่ะนาง โอ้ยบักฮาอยากอันนั้นมึงมาแต่ไสเดียวนี่มันก็จะจะจะให้เอาแท้ยามใดก็ได้แหม่ กูจะเอาให้มันบ่ได้เกิดเป็นคนเบิ่งนี่ เฮ็ดอีหยังกะโพดพ่ายแหม่จะได้จะหัวแพ้ขะแยงมาโผกคน บักสาดซัวบ่เศร้านี่